ครับ ไต้หวันช่วงนี้ถ้ามาก็ทำใจกันก่อนนะครับเด้อ ผู้ที่สิมาไต้หวันในช่วงนี้ ในวีซ่าท่องเที่ยว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่บ่ค่อยมีงานของประเทศเพิ่นนะครับ มาก็อาจสิได้พากันนอนรองานของสายงานเอเจนซี่หลายๆ สายเนาะ ที่เพิ่นส่งกันเข้ามา ก็บางคนก็อาจสิได้นอนรอเป็นอาทิตย์พู้นล่ะครับ เป็นอาทิตย์ ค่อยสิได้ออกหน้างาน เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเตรียมจัดหางานมา เพราะว่างานที่มาว่างานบ่ตรงปกนี่ ตอนนี้นี่ก็คือว่างานมันบ่รอคนนะครับ ถ้าหม่องใดเพิ่นเอาคนด่วน เพิ่นก็เอาคนย้ายเข้าไปก่อน แล้วทีเนี้ยคนที่อยู่เมืองไทยอะ ก็คิดไว้กับงานตัวนี้ แต่ว่าคือจั่งงานเขาต้องการคนภายใน 3 มื้อ แต่ว่าหมู่เจ้าอยู่เมืองไทยบิน 7 มื้อ หมู่เจ้าจั่งค่อยบินจั่งซี้ เพิ่นบ่ท่านะครับ เพิ่นบ่ท่าหมู่เจ้า มันก็เลยกลายเป็นงานบ่ตรงปกตามที่หมู่เจ้าพากันมาฮอด แล้วหมู่เจ้าพากันเว้ากันนั่นล่ะ คนที่มาน่ะรู้ดี คนที่อยู่นี่ล่ะ ไอ้คนที่บ่ทันมาเนี่ย เดี๋ยวเจ้ามาเจ้าก็รู้ดอกว่า งานมันบ่ตรงปกมันเป็นจั่งใด เพราะว่างานมันบ่ได้รอคนนะผม งานน่ะ คือจั่งเขาแจ้งไปว่าตอนนี้มีงานนี้ งานนี้เข้ามา เขาไปโพสต์หาคน พอมีคนมาลงทะเบียนปุ๊บก็ถามหางานตัวนี้ แต่ว่างานตัวเนี้ย ส่วนหมู่เจ้าสิบินเนี่ย เขาได้คนแล้ว หมู่เจ้ามา หมู่เจ้าก็ต้องเป็นงานใหม่ เขาดีลงานกับหมู่เจ้าว่า สมมุติว่าสวนลิ้นจี่ต้องการคน 10 คน คน 10 คนนี่ <coughs> คันเขาย้ายเข้าไปนี่ คันเขาโพสต์หาคนย้ายพร้อมนี่ คนอยู่นี่ครับ คนอยู่ประเทศนี้เขาสิเข้าไปก่อนหมู่เจ้า ส่วนหมู่เจ้าสิบิน พอหมู่เจ้ามาปุ๊บ หมู่เจ้าก็ได้งานใหม่ แล้วหมู่เจ้าก็ไปโวยวายกับเอเจนซี่ว่างานบ่ตรงปก เพราะว่าเขาต้องการคนด่วน เขาบ่ต้องการคนที่จะมาทีหลัง นั่นแหละครับ ที่ว่างานบ่ตรงปก ก็ฝากไว้ให้คิดครับผม ผู้ที่สิมาในช่วงนี้เนาะ งานก็น้อย ก็มาก็ต้องทนๆ รอกันแหน่ครับ บางคนก็นอนโรงแรมรอ บ่ค่อยได้ลงหน้างานครับผม